สวัสดีจ้า น้อยทำสวนค่ะ วันนี้ได้รับพัสดุตอนเย็นๆนะคะ ดีใจมากเลย รู้ไหมคะว่าข้างในเป็นอะไร เป็นพันไม้ที่แม่น้อยอยากได้มาก เป็นพันไม้ของต่างประเทศนะคะ ซึ่งเมืองไทยก็สามารถปลูกได้ผลผลิตแล้วนะคะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเนาะ ต้นนี้ได้มาจากวังน้ำเขียวค่ะเพื่อนๆ บ้านแม่น้อยเองจ้ะ วังน้ำเขียวโคราชนะจ๊ะ โคราชบ้านเองจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นต้นอะไร ติ๊กตอก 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 อาการหนักแล้วแม่น้อย กล่องยาวเลยค่ะ ต้นก็น่าจะยาวค่ะ ว้าว ขอให้แกร่งมีแห่งสู้ไว้ น้องส่งเสบียงแรงใจ ให้อายทนคนเมืองใจแห้ง ต้องแกะเชือกตรงนี้เข้ามัดมาอย่างดีค่ะเพื่อนๆ จากวังน้ำเขียวโคราชนะคะ ส่งตรงถึงภูเก็ตโดยสวัสดิภาพนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ สวนแบล็คเบอร์รี่วังน้ำเขียวนะคะ ต้นยาวเกือบเมตรเลยค่ะ แพ็คมาอย่างดีนะคะ แพ็คแบบมืออาชีพมากเลยค่ะ ขอให้แกร่งมีแห่งสู้ไว้ น้องส่งเสบียงแรงใจ ให้อายทนคนเมืองใจแห้ง ได้กลิ่นแจวบองซ่อนในกล่องคอมของเมืองสีแสง อย่าลืมสาวทุ่งนาแห้งที่ยังแพงหากรอหากคอยรออาย ขนาดท่องมาแล้วก็ยังร้องผิด <coughs> มีจดหมายรักด้วยนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้กล้องจดหมายรักกล้องกระเด็นเลย จดหมายรัก วันที่สี่มกราคม อาร์ สี่สิบห้า จำนวนหนึ่งต้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เยอรมันไร้หนาม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าส่ง หนึ่งร้อยบาท รวม สี่ร้อยบาทจ้ะ เลี้ยงยังไงจะรอดล่ะทีนี้ เลี้ยงอย่างไรจะรอดจ๊ะ กิ่งก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ กิ่ง กิ่งเล็ก แต่ว่ายาว อันนี้คือ อาร์ต สี่สิบห้าเหรอ อาร์ต สี่สิบห้า อันนี้ เยอรมันไร้หนาม ต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาท ได้อยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปลูก แล้วเป็นยังไงแม่น้อยชวนพาอัปเดตดูนะคะ จะรอดไหม น่าว่าก็ต้องลงกระถางก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ต้องลงกระถางให้เขาแข็งแรงก่อน เห็นเขาบอกว่าปลูกได้ทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ ฝนตกๆอย่างภูเก็ตนี่จะสิปลูกได้บ่จ้า สิปลูกได้บ่ สิรอดบ่จ้า แม่น้อยต้องใส่กระถางแล้วก็ให้เขาอยู่ใต้ชายคาในโรงรถเนาะ ภูเก็ตเนี่ยถ้าฝนได้ตกก็คือทั้งวันทั้งคืนนะคะ ติดต่อกัน สองสามเดือนเลยค่ะเพื่อน ถ้า ถ้าอย่างนั้นก็คงจะต้องมีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่านั่นแหละค่ะ Welcome to ภูเก็ตนะจ๊ะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะจ๊ะ อย่าเจ็บอย่าไข้นะ มาอยู่กับแม่น้อยเดี๋ยวแม่น้อยดูแลดีๆนะจ๊ะโอ้ยแห้งมากเลยค่ะ ดินแห้งมากเลย เฮ็ดงานตึกสูงเขาบอกเย็นกายแต่ใจกดดัน ยากกว่าเฮ็ดนาอยู่บ้านสันว่าอ้ายน้องเป็นห่วงละอาย กับข้าวเมืองใหญ่ ย่านอ้ายกินบ่อุ่นท้อง หวังว่าแจ่วบองที่น้องปรุงคงพอช่วยไหว ข้าวเหนียวอุ่นๆจำค่อยๆย้ำใส่แห้งหลาย แต่อย่าให้กลิ่นลอยไกลเดี๋ยวเจ้านายสิหักค่าแรง ขอให้แกร่งมีแรงสู้ไว้ น้องส่งเสบียงแรงใจให้อายทนคนเมืองใจแห้ง ได้กินแจ่วบองซ่อนในกล่องคอมของเมืองสีแสง อย่าลืมสาวทุ่งนาแห้งที่ยังแพง หากคอย รออาย เดี๋ยวเราต้อง ไปเปิดตำรานะคะ ศึกษา เรื่องแบล็คเบอร์รี่กันนะ สองต้นค่ะ นี่ จะรอดไหมเนาะ น้อยว่าเขาจะตระกูลเดียวกับกุหลาบไหมคะแบล็คเบอร์รี่เนี่ยเพียงแต่เขาเป็นลูกแต่กุหลาบเขาจะเป็นดอกนะคะ แต่กุหลาบพอดอกเขาร่วงเขาก็จะเป็นกลมๆเหมือนเป็นลูกๆเหมือนกันนะคะลักษณะใบเขาเหมือนใบกุหลาบเลยค่ะแล้วก็จะมีหนามเล็กๆอันนี้คือมีหนามนิดนึง พันธุ์อะไรเนี่ย อาร์ สี่สิบห้า มีหนามนิดนึงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เยอรมันไร้หนามนะคะไม่มีหนาม เขาบอกว่าเขาจะคัดเลือกพันธุ์ที่สายพันธุ์ที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศให้น้อยนะคะ ลองมาดูกันเนาะว่า จะ รอดไหมเดี๋ยวแม่น้อยไปปลูกลงกระถางใหญ่ นะคะเดี๋ยว แล้วมาให้ชมนะคะว่าลงกระถางแล้วน้องฟื้นตัวแล้วจะเป็นยังไงเนาะ ขอบคุณจ้าที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ